มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน สะบั้นรักญาติตัดขาดเจ้าบ่าวสินสอดทิพย์1 ล้าน จากกรณีสินสอดอลเวงหายไป1 ล้านบาทในงานแต่ง พื้นที่ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร โดยเรื่องนี้ทำให้ช่างภาพได้รับความเสียหาย หลังจากที่โดนทางแม่เจ้าสาวกล่าวหาว่าเป็นคนขโมยเงินไป แต่สุดท้ายความจริงปรากฏขึ้นว่า เจ้าบ่าวเป็นคนนำเงินไปเอง ซึ่งจะต้องไปคืนให้กับร้านเช่าสินสอดตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น เรื่องนี้พันตำรวจเอกอเนกจันสอน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเผยว่า เบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินคดีกับนางสาวแพรมในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถาน เนื่องจากให้การสารภาพและยินดีที่จะรับผิด และพ่อแม่ของเจ้าสาวก็ประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับนางสาวแพรม เพราะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1437 เงินสินสอดเป็นการให้ตามสัญญาต่างตอบแทน และทรัพย์ที่เป็นสินสอดนั้น เมื่อเจ้าบ่าวได้ส่งมอบไปแล้วย่อมถือเป็นสิทธิเด็ดขาดของฝ่ายหญิงทันที โดยไม่ต้องรอให้มีการสมรสกันก่อน ดังนั้นการที่เจ้าบ่าวแอบเอาเงินออกไป ผู้เสียหายคือพ่อแม่ของเจ้าสาว ซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวไปเช่าสินสอดมา พี่ชายของฝ่ายเจ้าสาวกล่าวยืนยันว่า จากการพูดคุยกับนางสาวน้ำ น้องสาวไม่รับรู้จริงๆว่าเจ้าบ่าวไปเช่าสินสอด และเป็นคนนำเงิน1 ล้านบาทออกจากห้องไป ขณะนี้ครอบครัวเครียดและอับอายมากๆ จึงไม่พร้อมจะออกมาเจอสื่อมวลชน ส่วนเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ และนางสาวแพรมฝ่ายเจ้าบ่าว จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำลงไปครับ ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ณตอนนี้ จะเลิกหรือไม่ผมไม่รู้ คงต้องขึ้นอยู่กับการพูดคุยของทั้งสองคน แต่ที่แน่ๆคือ พ่อแม่ไม่อนุญาตให้นางสาวแพรมเข้าบ้านอีกเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ เพราะสิ่งที่เขาทำมันสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้พ่อแม่เสียหน้ามาก โดยเฉพาะเจ้าสาวเองที่มีตำแหน่งถึงผู้อำนวยการของสถานการศึกษาด้วย พี่ชายของเจ้าสาวกล่าวครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ